ผีแดงเริ่มฟื้นแฟนใจชื้นแข้งใหม่ระเบิดฟอร์มเรียกได้ว่าเริ่มที่จะตั้งหลักกันได้แล้วครับสำหรับพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักเลยครับกับผลงานของทัพปีศาจแดงในช่วงต้นฤดูกาลครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดดูเหมือนว่าลูกทีมของเอริกเทนฮากนะครับน่าจะกลับเข้าสู่ฟอร์มเก่งกันแล้วครับด้วยการสานต่อฟอร์มของตัวเองนะครับเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อศูนย์นะครับในรายการในรายการฟุตบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพครับพร้อมกับคว้าตั๋วไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จครับโดยศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาครับเป็นการแข่งขันในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายเกมที่น่าสนใจครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดของตัวเองรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งผลปรากฏว่าเกมนี้นะครับพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากนะครับโชว์ฟอร์มเก่งครับกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเป็นฝ่ายไล่ต้อนเอาชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูของอาเลฮานโดกรานาโชนาทีที่ ยี่สิบเอ็ดครับคาเซมิโร่นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ปิดท้ายด้วยอองโตนี่มาร์ซิยาลในนาทีที่ ห้าสิบห้า ของเกมครับซึ่งจากชัยชนะในเกมนี้นะครับส่งผลให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับตบเท้าเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับเดินหน้าเก็บชัยชนะ สอง เกมติดต่อกันรวมทุกรายการครับซึ่งหลังจบเกมนะครับกุนซืออย่างเอริกเทนฮากนะครับออกมากล่าวถึงผลงานของลูกทีมในเกมคาราบาวคัพกับคริสตัลพาเลซนะครับโดยระบุว่ามันเป็นค่ำคืนที่ดีครับเราเล่นกันได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ควบคุมเกมได้ครองเกมได้ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เรากำลังมองหาณเวลานี้นะครับเราก้าวไปข้างหน้าในเกมกับเบอร์สลีย์ครับเรามีวิธีการป้องกันนะครับแล้วก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับแล้วก็วันนี้นะครับเราทำสำเร็จไปอีก step หนึ่งครับเกี่ยวกับการครองบอลนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับนอกเหนือจากนี้ครับเอริกเทนฮากยังกล่าวถึงโซฟิยานอัมราบัตนะครับนักเตะใหม่ที่เกมที่แล้วลงประเดิมสนามในฐานะตัวสำรองนะครับด้วยตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ทว่าเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงด้วยตำแหน่งแบ็กขวาครับซึ่งเอริกเทนฮากเองนะครับหลังจบเกมก็ออกมากล่าวถึงลูกทีมรายใหม่อย่างโซฟิยานอัมราบัตนะครับบอกว่าอัมราบัตเป็นกองกลางนะครับแต่ก่อนหน้านี้เขาเคยเล่นเป็นฟูลแบ็กมาก่อนนะครับเขาสามารถเล่นได้นะครับเขาเป็นนักรบนะครับเขาจะต่อสู้เพื่อตราสโมสรและสุดท้ายครับโซฟิยานอัมราบัตนะครับถือเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์ของผู้จัดการทีมนั่นเองครับสำหรับเกมนี้นะครับที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเอาชนะคริสตัลพาเลซสามประตูศูนย์ในศึกคาราบาวคัพนะครับทำให้ทีมของเอริกเทนฮากครับเก็บชัยชนะเป็นนัดที่สองติดต่อกันแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฟอร์มสะดุดเหลือเกินไม่ชนะใครแพ้รวดๆมาสามเกมนะครับถึงตอนนี้กลับเข้าสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมได้สำเร็จครับโดยมีนักเตะอย่างอาเลฮานโดรกานาโชนะครับที่กลับมาทำประตูได้อีกครั้งในเกมนี้นะครับในขณะที่นักเตะใหม่อย่างเมสันเมาท์ครับก็มาทำแอสซิสต์ได้แล้วนะครับปลดล็อกให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับส่วนนักเตะแกนหลักอย่างคาเซมิโร่นะครับก็ทั้งยิงประตูแล้วก็ทั้งแอสซิสต์ในเกมนี้นะครับส่วนโซฟิยานอัมราบัตนักเตะใหม่แม้ว่าจะออกสตาร์ทด้วยตำแหน่งแบ็คขวานะครับแต่ก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในขณะที่ปราการหลังที่ถูกลืมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้ลงสนามแล้วนะครับลงสนามครบ เก้ ก้าสิบ นาทีซะด้วยแถมยังเก็บคลีนชีทได้สำเร็จนะครับเช่นเดียวกับองเรโอนาน่านะครับผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนนะครับที่เกมนี้ก็รักษาคลีนชีทได้สำเร็จนะเป็นการเก็บคลีนชีทได้สองเกมติดต่อกันขององเรโอนาน่าด้วยครับและนั่นแหละครับเมื่อชนะสองเกมติดต่อกันนะครับอะไรๆก็ดูดีขึ้นอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับทีมของเอริกเทนฮากนะครับช่างเป็นค่ำคืนที่ดีจริงๆของเหล่าสาวกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยเกมต่อไปครับโปรแกรมนัดต่อไปปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซอีกนัดหนึ่งครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันที่สามสิบกันยายนนี้ครับหลังจากนั้นพวกเขาก็จะได้เล่นในบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยการเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของกาลาตาสรายสโมสรจากตุรกีครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับในคืนวันที่สามตุลาคมนี้ในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นก็จะเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งครับด้วยการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของตัวเองในวันที่เจ็ดตุลาคมนี้ครับ
ชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ